แกงแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมสิกินแล้วจ้า แกงหน่อไม้โจดจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านที่เขามารับชมคลิปสองเลาะป่ากับสาวออนจ้า มาพบพ้อกันมื้อนี้ก็ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จ้า มื้อนี้สาวออนก็ได้พาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนมาเลาะป่าจ้า มาเลาะหาแหนงหน่อไม้จ้า ได้แหนงหน่อไม้เต็มหม้อหน่อยจ้าสาวออนก็สิได้เฮ็ดเมนูแกงหน่อไม้จ้า แกงกินอยู่ป่าสาวออนก็สิได้กลับบ้านจ้า มื้อนี้มากินข้าวป่าจ้า กะไปเบิ่งเมนูแกงหน่อไม้อยู่ป่ากันจ้า
ก่อนสิแกงก็สิล้างต้มก่อนจ้า หน่อไม้โจดจ้ะ หน่อไม้โจดมีตั้งแต่หน่องามๆเลยจ้ะ หน่อใหญ่หน่องามขนาดจ้ะ มื้อนี้สาวออนมากินข้าวป่าอยู่น้ำตกถ้ำจาดจ้ะ บรรยากาศน้ำตกถ้ำจาดจ้ะ น้ำก็พอดีเล่นเลยจ้ะมื้อนี้ บรรยากาศกะท้องฟ้าแจ่มใสจ้ะ มีแดด เมื่อคืนนี่ก็ฝนตกจ้ะ แต่ว่ายามกลางเว็นนี่ก็แดดออกเต็มที่เลยจ้ะ บรรยากาศน้ำตกถ้ำจาดจ้า พอดีเล่นเลยจ้า ล้างแล้วเรียบร้อยเลยจ้า ก็สิเอาไปต้มจ้ะ ต้มให้จืดแล้วจั่งสิได้แกงจ้ะ
ดีน้ำหอมเด้
เทน้ำต้มออกก่อนจ้า
อแม่เจ้าธรณี
แล้วก็สิเอาน้ำข้าวเบื่อใส่จ้ะ น้ำข้าวเบื่อก็ตำมาแต่บ้านเรียบร้อยเลยจ้ะ น้ำข้าวเบื่อจ้ะ เตรียมมาแต่บ้านเรียบร้อย มาแกงกินอยู่ป่าแซ่บๆจ้ะพี่น้อง กินอยู่บ้านก็แซ่บอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ได้บรรยากาศ มากินอยู่ป่าไคแน่จ้ะ ตำพริกสดมาอย่างดีจ้ะ
มีเท่าไหร่ใส่ให้หมด
ปรุงได้เรียบร้อยจ้า ต่อไปกะสิใส่ผักขะแยงจ้ะพี่น้อง ใส่ลงไปเลยจ้า
ขั้นตอนสุดท้าย
ขั้นตอนสุดท้าย แกงแล้วเรียบร้อยแล้วจ้า พร้อมสิกินแล้วจ้า แกงหน่อไม้โจดจ้า เป็นตาแซ่บขนาดจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สาวออนนำแน่ด้วยจ้า สาวออนก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้สาวออนจ้า พบกันคลิปหน้าจ้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ